สิ่งที่เราจะบอกเจ้า ร้อยเจ้าเห็นบางอย่างไปแล้ว ไปคิดเอา เจ้าน่าจะเห็นที่สุดก็คือนพดลอามัย ทีนี้สิ่งที่เราบอกเจ้าเพื่อจะวิ่งหาอย่างอื่นเลย นอกจากเรื่องของการไปประพฤติเรื่องของจิตมีบุญกุศลและทาน นั่นแหละจะทำให้เจ้าจากขึ้นขึ้นลงลงกลับกลายเป็นนิ่งได้ ไม่มีตัวอื่นที่จะทำให้นิ่งได้ ผู้ใดมีทานผู้นั้นจะไม่ขาดอริยทรัพย์ ผู้ไหนมีบุญกุศลผู้นั้นจะไม่ขาดมิตรภาพที่ดี และสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ผู้ที่ศึกษาธรรมไม่ได้แปลว่าพระธรรมที่เราศึกษาหรือความดีที่เราทำนั้น มันจะลบความชั่วให้เราไม่ติด แต่ผู้ใดเข้าใจมากกว่านั้น คือผู้ที่รู้พระธรรมเรียนรู้ความเข้าใจเรื่องดีๆ มันมีเกราะกำบัง ในการที่จะตื่นตัวแล้วก็ตื่นรู้ แล้วก็มีเหตุของการที่มีพละกำลังในการต่อสู้ต่อไป แต่เรื่องราวมันจะถาโถมมามากแค่ไหน มันไม่สำคัญสำหรับผู้มีธรรม ผู้มีธรรมก็จะเตือนตนตลอดไปว่า อะไรมาก็สู้ อะไรมาก็รับผล แต่จะมีสติ และจะมีบุญทานต่อไป ไม่ได้เอาบุญเอาทานมาแก้ไขปัญหาชีวิต แบบให้มันจะต้องตัดขาดกันไป เรื่องร้ายๆไม่ควรมาไม่จริง ฟ้าถล่มดินทลายแค่ไหนจะให้เหตุพวกเจ้าปานใด ผู้ที่มีธรรมก็จะมีความกล้าแกร่งอยู่ในจิต เป็นเดิมพัน ว่ารู้ธรรมแล้ว เมื่อรู้แล้ว แปลว่ารับทุกเรื่อง ไม่ได้หนีปัญหา ไม่ได้หนีความจริง ผู้ที่เขาเรียนรู้ธรรมเขามีไว้ประดับจิตใจ ให้สูงขึ้นเรื่อยๆ และเป็นพลังการต่อสู้ต่อไป ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ชั่วชั่วร้ายๆจะไม่มาหาไม่จริง บางคนยิ่งเรียนรู้พระธรรมมากขึ้น สิ่งชั่วชั่วร้ายๆยิ่งมามากกว่าปกติด้วยซ้ำไป แต่บทพิสูจน์คนนั้นมีธรรมจริงหรือเปล่า คือรับได้แค่ไหน ยังมีคำถามอยู่อีกหรือเปล่า ถ้ายิ่งมีคำถามแปลว่าไม่รู้อะไรเลย ถ้ายิ่งมีแต่คำว่าต้องสู้ผู้นั้นรู้มาก ถือว่าผ่าน โลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่พวกเจ้าได้ปกติหรอก เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงเป็นธรรมชาติ แสดงว่าพวกเจ้าอยู่ในโลกมนุษย์ เนี่ยโลกมนุษย์พวกเจ้าอยู่เป็นแบบนี้ สูงสูงต่ำต่ำ มามาไปไป เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวโชคเดี๋ยวลาภ เดี๋ยวอำนาจเดี๋ยววาสนาเดี๋ยวมันก็หาย เขาเรียกว่าโลกธรรมแปด มีสุข มีทุกข์ ติฉินนินทา เยินยอสรรเสริญ มีลาภ เสริมลาภ มียศ เสริมไป เนี่ยเขาเรียกว่าโลกธรรมแปด มีฝั่งที่ได้ แล้วก็มีฝั่งที่เสีย ถ้าไม่มีโลกธรรมแปด ไม่ใช่โลกมนุษย์พวกเจ้า มันต้องขึ้นสู่สวรรค์แล้ว ถ้าพวกเจ้ารับอะไรไม่ได้ ต้องตาย สถานเดียว ไม่มีตัวอื่น เพราะรับโลกมนุษย์ไม่ได้ ก็ไปได้แค่สองสถาน คือสุขและทุกข์ เมืองที่เราอยู่ ยมราชอยู่ คือเมืองแห่งการตัดสิน คือเมืองแห่งการที่รับเอาวิญญาณ และส่งวิญญาณ พิจารณาความคดี แต่โลกของเรื่องของสวรรค์คือรับสุขอย่างเดียว เราถึงบอกมนุษย์กับเทวดา จริงๆเราตัดขาดระบบซึ่งกันและกันไปแล้ว เทวดาไม่สามารถลงมาเพื่อจะทำให้พวกเจ้ารวย หน้าที่เราไม่ใช่อย่างนั้น พระอินทร์ก็ไม่มีหน้าที่มาทำให้พวกเจ้ารวย เราก็ไม่มีหน้าที่มาทำให้พวกเจ้ารวย มาแนะนำสิ่งที่เราเป็น พรที่มีส่วนมากสายพระพุทธไม่ค่อยชอบพูด ไม่อยากเสียศีล พรที่มีที่สุดอยู่ในศาสนาฮินดู นั่นคือบรรลือโลกที่สุด เราก็ต้องการ เราเราก็ต้องบอก เพราะมันเป็นการที่ยอมรับแบบนั้น และมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย แต่พวกเจ้าจะเจอของจริงสักกี่คนกัน พรที่มันจริงๆ มันต้องได้รับจากของจริงๆ และไอ้ที่พวกเจ้าเจอจริงหรือเปล่า มีแค่นั้น แต่พรของฝ่ายพระพุทธไม่ค่อยมี น้อยมาก เวลาเราให้พรเนี่ย มันมักจากเรื่องของบุญกุศลที่เจ้ามีอยู่แล้ว แต่อะไรที่มอบมาให้เรา เราให้ไปก็ไม่รู้ดีหรือเปล่า แต่นี่เป็นคำขอบคุณมากกว่า สิ่งที่ให้ไปมันเป็นพรที่เป็นการขอบคุณมาก มันไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตามาให้กัน เพราะเทวดาไม่ใช่ทาสมนุษย์ที่จะเสด็จลงมาแล้วบอกว่า ขอให้รวยนะคะ ตามนั้น แต่ไม่ให้ ไม่ใช่เรื่อง โดยเฉพาะเราพญายมราช เรามาพูดแค่เรื่องกรรมเรื่องเวร เรื่องคนเป็นเรื่องคนตาย เรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรามาพูดเฉพาะสิ่งที่เราเป็นเท่านั้น ส่วนมนุษย์รับได้แค่ไหนก็รับไป อะไรที่รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มันไม่มีเหตุของการที่จะต้องจ้องจองล้างจองผลาญวัตถุซึ่งกันและกันมันไม่จริง เพราะฉะนั้นสายเราเป็นสายที่ อยากมาเจอเราต้องรับสิ่งที่เราเป็น เราเป็นสิ่งแบบนี้ ไม่ได้เป็นสิ่งตามอำเภอใจมนุษย์ ไม่มาที่นี่หรอกเพราะไม่เห็นให้พรเลย ไม่มาที่นี่หรอกเพราะไม่เห็นพูดเรื่องดีๆเลย พูดแต่เรื่องกรรมเรื่องเวร ก็ไปหาที่อื่น เพราะเราไม่เป็นจริงๆ เพราะว่าเราไม่อยากยุ่งกับมนุษย์ด้วยเรื่องแบบร่ำรวย เราชอบยุ่งกับมนุษย์ในเรื่องของการที่ช่วยหาวิธีของการช่วยแบ่งเบาในเรื่องของสิ่งที่พวกเจ้าจะเจอหนักๆมาก นี่คือสิ่งที่เราเป็นโดยปกติ ถ้าพวกเจ้าเริ่มเข้าใจสัจธรรม คำถามที่พวกเจ้าควรมี นรกเป็นรูปร่างยังไง ชั้นนี้ได้รับผลอะไร ทุกแบบไหน แล้วข้าพเจ้าจะมีโอกาสได้เข้าไปไหม ทำยังไงถึงจะปิดโอกาสตัวเองได้ นู่น คำถามที่พวกเจ้าควรมีในปัญญา ก็ในเมื่อถามกรรมมามากแล้ว ก็ทำยังไงก็ได้ให้ข้าพเจ้าไม่ตกนรก แล้วทำยังไงข้าพเจ้าถึงจะขึ้นสู่สวรรค์ได้ ท่านจะส่งข้าพเจ้าไปเกิดในโลกแบบไหน ข้าพเจ้ามีเหตุของการที่ได้รับทุกข์ทรมานไหม ชาติหน้าของข้าพเจ้าจะพิกลพิการหรือเปล่า ข้าพเจ้ามีสิทธิ์ไหมท่าน ช่วยบอกเถอะ ก็ถามได้หมดนะ ถ้ารับได้ ถ้าพวกเจ้ารับได้ เรื่องความรักอย่ามาหาถามเรา ไปรักกันเอาเอง ไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเทวดาไม่สามารถไปยุ่งเรื่องครอบครัวมนุษย์ได้ ไม่สามารถไปยุ่งเรื่องของอย่างอื่นได้ เรามายุ่งเรื่องกรรม นี้ ถ้าเข้าใจเราก็เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจเราก็ เราเดินกันคนละเส้นทางกันอยู่แล้วตั้งแต่แรก เห็นไหม